แต่ของพี่ข้างเดียวเองนะ ต้องถ่ายจากไฟอันเก่า
อืมอ๋อเหรอ
ข้างนู้นเนี่ยพี่ข้างนู้นยังไม่ได้ทำ
อ๋อเหรอ อันนี้คือน้ำยาอะไรอะครับ
มันเป็นตัวน้ำยานำเข้าของอังกฤษแล้วมา ทำแพ็กเกจในไทยแล้วส่งออกเลย
อืม
มันจะไม่มีขายทั่วไปไงครับ
อ๋อเหรอคือขัดให้
ให้มันใสเลย
โคมไฟใสเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อไม่ต้องถอดโคมมาใส่เหรอ
ไม่ต้องถอดเลย
อืม แปรงกันปกติเนี่ยนะ
ใช้แค่แปรงสีฟันเพราะว่าถ้าเกิดเราลงกระดาษทรายเนี่ยบางทีมันจะเป็นรอย
อ่าใช่
ครับ
อืม
พี่อาจจะได้งานเยอะก็ได้อะจากนี้
ถ้าเป็นรอยอะสงสารโคม
งาน
ลองคิดถึงตัวถ้าเป็นรถเราอะใครเอากระดาษทรายมาขัดแล้วเป็นรอยเราจะรู้สึกยังไง
แล้วก็มันต้องแบบถอดเอามาเลยเนาะ
ไม่อันนั้นคือถ้ากรรมวิธีเยอะมันก็อัพราคาดูมันเหมือนยากแค่นั่นแหละฮะ
อ๋อ
เพราะไอ้ทั่วไปผมให้เช็คราคาดูได้ เฉพาะไอ้เนี่ยข้างนึงไม่ต่ำกว่า500อ่ะ
อืมอันนี้คือเหมาเลยเหรอ
ตั้งมาจากไหนครับ
หรือสองดวงหน้า
พี่เขาอยู่แถวบ้านพี่เต๋นี่แหละ พอดีเขาพี่เขาผ่าน
ใช่ครับ
หนังติ๊กไม่รู้ว่าที่ไหน
อืม
<laughs> นึกว่าจะมายิงผมซะแล้ว
ข้างละ 200
ไม่ใช่ <laughs> เออมันออกไง
สองแถมหนึ่งไม่ได้เหรอ
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ
ฮะ
สองแถมหนึ่ง
คันอีกคันนึงเหลือค่า200ได้ไหม
เออ
ได้พี่เดี๋ยวจัดให้เลย
นี่ได้เลย
เออ
ไม่ผมคุยง่ายอยู่แล้วมันงานผมเอง
อืม
แล้วมันช่วยเรื่องให้ไฟไม่เหลืองเหรอ
ใช่
ใช่ครับมันจะทำให้ไฟหน้าสว่างขึ้นแล้วมันจะยืดอายุการใช้งานอย่างถ้าเราทิ้งไว้นานๆเนี่ย
มุ้ย
มันจะเป็นมีปัญหาที่ว่าโคมเสื่อมสภาพ
ของตาทุกคนเลยต้องเปิดไฟสูงเพราะว่าไฟ
ของเก่าเป็นอย่างนี้
ปกติไม่สว่าง
รองเท้ามุ้ยเดินโคตรยากเลยอ่ะใส่ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวพอทำเสร็จผมให้เปิดตอนกลางวันนี่เลย
เอ้า
เนี่ย
ตีนมึง
อืม
คู่เนี้ย
เล็กอะมันก็ไม่ล็อกกันสิ
เนี่ยมันอยู่เนี้ยล้มเลยอ่ะ
ต้องทิ้งไว้กี่นาทีอะครับ
ตัวเนี้ยเหรอครับ
ใช่
เดี๋ยวมันต้องลงสองรอบ
อ๋อลงสองรอบ
คันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ20 นาที
ข้าง
อ๋อ
ข้างหนึ่ง
คันหนึ่งเลยฮะ
คันหนึ่ง
คันหนึ่ง
คันหนึ่งอ๋อ
ครับ
คันหนึ่ง
ไม่เพราะเท่าที่ดูเนี่ยคือไม่เคยเจอพวกกระดาษทรายกับแลกเกอร์ลงมาไง
ไม่เคยเลย
อืม
ยังไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเจออะไรมาเลย
ใช่ถ้าเกิดว่าเจอแลกเกอร์มามันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยแหละแล้วมันจะไม่เงาอย่างนี้นะ
อืม อ๋อโอ้โหแต่มันขึ้นเลยเนอะ
เนี่ยฮะ
เออ
อันนี้แค่รอบแรกนะผมต้องไล่เฉดมันก่อนแล้วเดี๋ยวต้องลงอีกรอบหนึ่ง
สุดยอดเลย
แอร์ห้องนู้น
ต้องแจกโอ้
นะห้องนู้น
ตอนแรกกลัวมาก
ติ๊กนู้นไม่ได้อยู่อ่ะ
อืมอันนี้ก็น้ำยาเหรอครับที่ฉีดลงไปหรือน้ำเปล่า
เนี่ยครับเป็น น้ำยาครับน้ำยาที่ใช้กับตัวนี้เลย
อันนี้น้ำยาอ๋อ
โอ้พี่ท่านเปล่าล้างออกผมก็ไม่ได้งานสิ
แล้วก็เอาอันนี้เคลือบอีกเหรอ <laughs> เปล่านึกว่าอันนี้เป็นน้ำเปล่าอันนี้เป็นน้ำยาอย่างเดียวไงอ๋อ
ถ้าน้ำเปล่าล้างออกผมก็ไม่ต้องทำไงแล้ว
เอาเหรอ
มุ้ยต้องใส่
ทำไมอ่ะมันหนักอะไรมันเป็นอะไรล่ะ
ลองเดิน
เอ้ากูก็เดินลงกูจะสูงกว่านี้อีก
ล้มไหม
อย่างบางคนผมโดนหลอกประจำไงคือเอากระดาษทรายกับแลกเกอร์ลงมาแล้วบอกว่าไม่เคยทำอะไรเงี้ย
ล้มไหม
อ่า
อืม
แล้วพอเราไปทำมามันดูไม่สวยไง
ไม่ออกอืม
หาอยู่เนี้ยเดินไปอยู่เนี้ย
ถ้าไม่สวยเราก็ไม่สบายใจ
จะตีใหญ่อ่ะ
ไอ้กระดาษทรายยังพอทนแต่ถ้าเกิดเราลงแลกเกอร์มาเนี่ย แทบ say no เลยให้ข้างละพันผมยังไม่เอาเลย
จะเซโน
ไม่ทำไหม ไม่เอา
ไปไหน มานี่
เขาไม่ทำเหรอ
อ่า นี่ก็จะเห็น
คือความใสของมันเลยใช่ครับ
สีจริงๆแล้วใช่ไหม
งั้นขออนุญาตถ่ายรูปนั้นด้วยไหม ได้เนาะเพราะว่า
ได้หมดเลยแล้วแต่ตามสบาย
พี่ ถ้าตัดลง YouTube พี่เขาจะได้มีงาน
ใส่ยัง เท่าที่ดู
ใส่ก็เดิม ไป
อันนี้เห็นชัดมากเลยนะครับ ใสเจ้าเลยนะเหมือนใหม่เลยนะดูดิ
คือแสงมันเข้าตรงนี้พอดีแล้วตรงนั้นมันอยู่ในร่ม
ดูดิเหมือนใหม่เลยนะ อืม
ตามจริงนึกว่าจะล้างรถ
นึกว่าขัดรถใช่ไหม แล้วขัดไฟใหม่ให้มันดูเป็นใหม่ของเดิมมันเป็นเหลืองๆของเก่า
ของเรา ของเราเหลือง โอ้โหอะไรนักหนา ออกไปออกด้วยกัน เออออก
ออกเลยครับ
เขาบอกว่าเครื่องนี้เขาผ่อน โทรศัพท์
เอาอ่ะ
อันนี้
เปิดน้ำให้พี่เขาหน่อย
อ้าวยังไม่ได้เปิดก๊อก
เนี่ยเปิด
มันจะเคลื่อนที่มา
อ่า
พี่หนักกว่า
น้ำขอเวลา
เขาดูดน้ำจากบางแคมาไง ใส่ได้เท่านี้ มันเป็นวันแบบคนหยุดเยอะ
โอ้แรงเกิน
แรงเกิน
สมมติว่าน้ำแค่นี้อาบกี่ชั่วโมงจะเสร็จเนี่ย
วันนี้แรงที่สุดนะพี่
อันนี้แรงสุดแล้ว
ใช่ วันนี้หนูรดน้ำต้นไม้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้ว
ต้นเดียวด้วย
อะไร3 ชั่วโมงน้ำไหล
อีแจ๊
ตัวมันเบามากเลยนะ เบาดิ
มันไม่กินข้าวกินปลา มันไม่กินเลยเลย
50
เล่นมายากลกันนะ มายากล ใช่ไหมเฮ้โบยังมุ้ยงงเลยเนี่ยเราแบบทะลุมือ ทะลุมือ ไม่ใช่ให้มันทะลุกันค่ะ
ไม่เกรงใจจะไปวิ่งไปเอาสายยางที่
อันนี้คันนั้นเสร็จไปนะคันหนึ่งนะครับผมนี่ สว่างขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับผม ถ้าเกิดสนใจนี่มีเบอร์ไหมครับผม
มีครับผม
เบอร์อะไรครับผม
0998343193 ครับ
83 โอเค ชื่ออะไรครับผมช่าง
ชื่อตั้มครับ
ตั้มใช่ไหมครับชื่อพี่ตั้มนะครับผม
ฮะ
อยู่ที่ไหนครับหมู่บ้านพฤกษา3ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ใครสนใจก็ติดต่อช่างได้นะครับเขาเรียกว่างานอะไรครับเนี่ย
ตัวทำโคมไฟหน้า
อ๋อรับจ้างทำโคมไฟหน้านะครับผมขัดโคมไฟหน้านะครับ นี่ติดต่อช่างได้นะครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>